วันนี้เรามาอ่างซับตะเคียนจ้า มาแล้วก็ฝนตก <laughs> สถานการณ์ตอนนี้ฝนตกแล้วเราจะตกปลากันได้ไหม เมื่อกี้ผ่านนะ นักตกปลาเขาขี่มอไซค์กลับไปนะเขาบอกไม่ได้ตัว เรามา ฝนก็ตก มีนักตกปลาตกปลาอยู่นะ แต่คนเข้ามาหลบอยู่ นี่รถเก๋งข้างๆนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะสอบถามเขาได้ไหม เดี๋ยวเราจะไปมุมนู้นกัน เมื่อกี้ถามน้าเขา น้าเขาก็เพิ่งมาถึงเพิ่งโยน วางเบ็ดเสร็จ ฝนตกทันทีทันใด <laughs> เดี๋ยวเราไปหน้านู้น หน้านู้นเขาบอกไม่ได้ปลา <laughs> เดี๋ยวเราจะไป ไม่รู้ว่าน้ำมันจะไหลลงมาจากช่องเขาตรงนู้นหรือเปล่านั้น ช่องเขานั้นน้ำมันจะไหลลงมา เดี๋ยวเราจะลอง ขับดูก่อนจ้า ตอนนี้ฝนก็ตก จะได้ตกปลาไหมฝนตกเนี่ย <laughs> ขับรถเล่น บรรยากาศชิลๆจ้า น้ำท่วมถนนเส้นนี้ ปัดน้ำฝนออกให้หน่อย <laughs> มองไม่เห็น
กลับรถเลยเปล่า
ปัดน้ำฝน นะ นี่ท่วมถนนตรงนี้ เมื่อก่อนตอนแรกเคยไปตกตรงนู้น เดี๋ยวเราจะตกนี่ ประมาณนี้จ้า สวัสดีจ้า วันนี้ ซับตะเคียนจ้า ฝนตก ครึ่งชั่วโมงแล้วรอลงจากรถว่าจะไปไอ้นั่น วางเบ็ดแล้วก็ ตอนนี้ซุ้มเก่าเขานะ ตอนนี้ก็นั่งรอฝน ไม่รู้เรา จะได้ตกปลากันไหม ดีนะวันนี้เอารถ ไอ้นี่มา แครี่มาไม่ได้เอารถเก๋ง เดี๋ยวรอลุ้นกันดูว่าเราจะได้ลงตกปลากันตอนไหน เพราะว่าตอนนี้ฝนตกตลอดเลย แล้วเราจะมีโชคได้ปลาเขาไหม วัดดวงจ้า นู่นฝั่งนู้นมีนักตกปลามาเพิ่มนะ ตอนแรกมีน้ารถกระบะสีเหลือง ตอนนี้มีลงมาเพิ่ม ตอนแรกว่าจะลงตรงนู้นละ แต่เปลี่ยนใจ <laughs> ขอมาลงฝั่งนี้จ้า นี่บรรยากาศตอนนี้ฝนก็ตกพรำๆอยู่ เราจะมา ลอง กันดูสักหน่อย <laughs> จะหมานไม่หมานดูจ้า ฝนยังตกอยู่เลย ตอนนี้ ฝนหยุดตกแล้ว แดดออกแล้ว <laughs> เราก็เตรียมตัว โยนเบ็ดกันจ้า อันนี้คือสถานที่ที่เรา <laughs> ได้มุม บรรยากาศ ด้านนู้นก็มีนักตกปลามาเพิ่ม ฝั่งนู้นหว่านแหจ้า ขึ้นเรือหว่านแห นี่เราเล่นผ้าใบ ขึงสโลปลงมาเลย เดี๋ยวจะลองโยนเบ็ดกันดูจ้า พายเรือหว่านแห ฝั่งนู้นหว่านแห แต้มแรกมาแล้วจ้ามันหมาน เกาะตา เกาะที่ตาจ้าโอ้ร้อน แต้มที่สอง ปลากินทางหาง อีกแต้มจ้า ไซส์ แวบ ทุกก้อนหิน
ได้
ไหนจ้าปลา
ถ่ายสี่ตัวนึง
โอ้โห
เอ้ยหลบเลยอ่ะ
<laughs> ตรงนี้มีน้ำ แม่นี่ปลาดักตะข่าย
อ่า
อ๋อก็ยังมีไซส์ใหญ่อยู่นะ
ปลาลอบปลาข่ายข่ายตัวใหญ่
อ๋อ
ปลาลอบทีแรกโอ้เขาได้กันตัวใหญ่
ดักรอบ
แต่อันนี้ไม่ มันมาจนป่านนี้แล้วเราก็
อ๋อ หนูลืมถอดไมค์ <laughs> ใส่ไมค์ไว้
อ๋อ
วันนั้นมาได้แต่ตัวเนี่ย
เช้าที่ อืม
นะ5-6 นิ้ว <laughs> แต่มาแค่3
ครับ
ชั่วโมงวันนี้ก็เลยว่าจะมาทดลองใหม่สักรอบ
วันนี้วันหยุดเข้ามาแล้วอะไรติดแอร์หรืออะไรแอร์หรืออะไร หรือขายอะไรรถ
ไม่ได้ขายอะไรคือปิดไว้เดี๋ยวฝนมาสาดเข้าไปข้างใน
อ๋อ <laughs> นึกว่ารถไง
<laughs> ซื้อรถมาแล้วก็แถม
เดี๋ยว
หลังคามาด้วยอาจารย์
ดีรถเราเนี่ยทำมาหากิน ไปไงก็ได้
<laughs> เอาไว้ออกหมายตกปลาเอารถเก๋งมาไม่ได้
มาแล้วจะเอารถ
ตามมาติดๆ ไซส์เนี่ย มาไกลแล้วเอาหมดนะ 4 นิ้วอีกแล้วจ้า ไซส์นี้ ไซส์เล็ก สเปคโดนใจ ดูใกล้ๆมันจะได้ใหญ่ๆ นี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยละ นี่ เรามีน้องหมาน่ารักด้วย กินนม เอ้าโยนไม่ถึง เขากลัวโดน เขาไม่กล้าเข้าใกล้ ขนมแจกฟรีเติมน้ำมันเขาแถมขนม <laughs> น่ารักน้องหมาตัวเล็กแค่นี้ อุ้ยเบ็ดปลากินเบ็ดปลากินเบ็ด นู่นมีอีกตัวหนึ่งสีดำอยู่ในป่า ตรงนู้นอันนี้ขยะเราเก็บแล้วนะรอบๆนี้ นี่ทำความสะอาดให้แล้วนะจ๊ะ นี่เก็บมากองไว้ตรงนี้ละเดี๋ยวเผา นู่นนู่นตัวดำๆอยู่ในป่า เขาไม่กล้าเข้าใกล้ เมื่อกี้วัดไม่ติด อันนี้น้องหมาตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมียป่ะ เขามานอนใต้ท้องรถ 5 นิ้วมาแล้วจ้า ตัวเท่าฝ่ามือ อีกแต้ม ไซส์นี้เยอะเหลือเกิน ตามมาติดๆลูกปลานิลแล้ว อีกแต้ม พุงป่องเลยปลา นิลพุงป่อง ปลาน้องแมว ปลามีโชคเข้าตา ปลาหมอตะกับ 5 โมงเย็น กว่าแล้วใกล้6 โมงแล้ว พระอาทิตย์ จะลับเขาแล้วจ้า ทางนู้นก็เริ่มลงตะข่ายกันแล้ว ตอนนี้เก็บเบ็ดเสร็จแล้วจ้า6 โมงกว่าละจะทุ่มหนึ่งแล้ว6 โมงกว่า กลับบ้านกันดีกว่าจ้า วันนี้เราไม่ได้นางฟ้าเลย แต่เมื่อเช้ามีน้องเขามาคุยด้วยเขาบอกเขามาตกกัน 3-4 คนไม่ได้สักตัวกลับบ้านเขาบอก วันนี้ผลงานเราก็โอ้ เกือบ2 โลอ่ะ2 โลนะ ปลาน้องแมวจ้า ก็โอเค2 โลนะเนี่ย เห็นแค่ไซส์นี้ ไซส์ฝ่ามือ กลับบ้านกันแล้วจ้าทางด้านนู้นเขาก็จะมีการ ดัก ตะข่ายนะ กลับแล้วจ้า แม่แมวมีโชค นี่ลูกทั้งสาม ถ้าเขาไม่นอนก็จะถ่ายเขาไม่ได้ หนูจะหลับแล้วครับ จะหลับแล้วครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again.